สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาเหรียญนี้มาให้ชมใหม่นะครับ เมื่อเย็นลงไป ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหรียญปีสามแปด ข้างหน้าเป็นหลวงปู่เจียมข้างหลังเป็นหลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ นี่เลี่ยมเลดเลี่ยมกันน้ำแล้วนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะ มันจะมีเนื้อทองแดงผิวไฟ อันนี้ก็ทองแดงผิวไฟแล้วครับ แต่น่าจะโดนลมออกเป็นน้ำตาลไปแล้วสวยคลาสสิก คล้ายๆนวะไป เข้าหาแต่ก่อนแล้วก็ขึ้นไปเกือบหลักพันนะครับ เนี่ยแปดร้อย เคยขายเล่น เคยเล่นขายกันถึงแปดร้อยนะครับ ปีห้าเก้า ปีหกศูนย์เนี่ย หกสอง หกหนึ่ง หกสองเนี่ยก็ยังซื้อกันสี่ห้าร้อย ขายได้สบายเลย ถ้าเดินตามสนามก็จะซื้อได้ประมาณสามร้อย เอามาขายสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สมัยเมื่อปีสองปีที่แล้วนะ แต่ตอนนี้ราคาลง คือไม่ว่าอะไรก็ลงครับช่วงนี้ยุคโควิด สวยผมเป็นเหรียญที่ผมชอบอีก เหรียญหนึ่ง ของหลวงปู่นะครับ คลาสสิก อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่เอาให้ชมเมื่อเย็นนะ อันนี้เป็นเหรียญปีสิบแปด เป็นบล็อกธรรมดารุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ตรงที่ให้ส่องนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย จะมีเส้น ของแท้ของเก๊สองดูปลายจมูก อืม นะครับนี่ ชัดไหม นี่ซูมให้ดู เนี่ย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 เป็นเส้นขีดขีดขีดนี่ครับ ส่องตรงนี้นะครับ ถ้าของแท้ก็จะเป็นเส้นเส้นเห็นไหม บนศีรษะหลวงปู่เนี่ย เนี่ยโทรศัพท์ผมได้เครื่องใหม่มาซูมให้ดูได้ เนี่ยเป็นเส้นๆอยู่เนี่ย เนี่ย คือเขาว่าของแท้ แล้วข้างบนรูจะไม่กลมนะ ตรงห่วงอ่ะ รูจะเล็กๆ แล้วก็จะไม่ตรง ว่าอย่างนี้นะ นี่แหละครับปีสิบแปดบล็อกธรรมดา ตัดสินกันที่ขอบตัดแล้วก็เส้น ปลายจมูกแล้วก็เส้นตรงที่ผมซูมให้ดูเมื่อกี้ ตามเซียนเขาบอกมานะครับผมก็ไม่ได้รู้ เอาตามหลักเขา แท้ต้องแท้ทุกคนครับไม่ใช่แท้คนเดียว เนี่ย เลี่ยมเก็บห่วงนะครับเลี่ยมเลด เอามาให้ลงเอามาให้ชมใหม่ หลังจากเมื่อเย็นเอาให้ลงไปพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง สนใจใครก็สนใจติดต่อไปทางเฟซนะครับไม่ต้องไม่ต้องทักไปทางเพจนะครับผม อ่านไม่ตอบยากแต่ถ้าเฟซเนี่ยตอบง่ายแต่ก็เห็นไหมเห็นทางเพจเนี่ยตอบ เห็นอยู่แล้วถ้าทักไปผมก็มีทั้งเพจผมจะแชร์เข้าเฟซเพจผมจะชื่อหมีรังสรรค์แต่เฟซชื่อรังสรรค์แสวงมี ทักไปได้ หรืออยากได้เบอร์โทรก็ทักไปขอเบอร์โทรได้โทรคุยได้ครับ อยากจะส่งพระมาขายก็ได้ แต่ต้องส่งมาก่อนนะผมไม่โอนเงินให้ก่อนนะ ต้องตกลงกันที่ทาง ข้อความ Facebook ก่อนว่าคุณจะพึงพอใจหรือเปล่า โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ